เห็นสายเบ็ดไหม ตรงนั้นสายด้วยนะ
แล้ว
ตรงนั้นสายด้วย
ครับไอ้พอดีไปถึงสายนั่นพอดี เดี๋ยวเจ้าทางไรเด้อ มันจะดึง ปลาไม่ยอมกินเบ็ด
ไม่ถ้าบอ
เบ็ดมันโรย
กว่าจะลงอวนก็ไม่ต้องติดเบ็ดตรงนี้จะเกี่ยว
มือปืนก็มาแล้ว ขึ้น มัน มาแล้วไม่ขึ้นใส่นี่ ผมนอนแยขึ้น2-3 ครั้ง
จะได้ยังไงอะเนี่ยเบ็ดอยู่ตรงนี้
พอให้ลูกชายมาขึ้นมันยังไม่ขึ้นใส่ทีนี่ ลูกชายไปเอาปืนมาพอดี ไล่ได้เหรอ เดี๋ยวเลย เออ อยู่ถึงกลางคืนได้ไหมครับนี่
มาดูพรุ่งนี้
ฮะ
ไว้คืนหนึ่ง
อ๋อ โอ้ไว้ทั้งคืนเลย ผมนึกว่าจะเอากลับด้วยมั้ง
ตรงนี้ต้องเก็บไว้ ทั้งอวนทั้งเบ็ดมันจะกินยังไง นี่นะครับผมมาลอยอวนตัดหน้าไปแล้ว เนี่ยสายตรงนี้สายเบ็ดเห็นไหม
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ในหัวครับพอดี
อ๋อ
ก็ฟูมาเลยบ่ ไม่ไปเที่ยวอีกแล้ว เออก็ไล่ไปพุ่นแล้วมองรักมองเก่า ให้ไปหอดมองเก่า เดี๋ยวสิสายมันกลนไปนะ ว่างบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้
นิสัยไม่ดีเลย ส่งบัตรก่อน ไม่ ยิงไปอ่ะ เหลนไหม ยิงแท็กซี่ยังเลย
ยังครับ ผมลืมเอง มันขึ้นอยู่ตรงนี้มันขึ้นรอบแบบนี่แหละไม่
คนเอามาทำไมเหรอ
กับ
แรงไม้ก็น้อยอ่ะ
ก็งา
เจ็บดีกว่าครับเจ็บดีกว่า ไม่ไหวครับ มาเกี่ยวเบ็ดก็ลอยอวนตัดหน้าครับ ไม่ให้เกียรติกันเลย หนองน้ำตั้งกว้าง ได้เพิ่มครับผม โอ้เสียดายครับต้องรื้อครับ เพราะว่าเขามาลอยอวนตัดหน้าครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ถือเราไม่ติดตัวนี้ ได้สักกิโลได้ไหม น่าจะสักกิโล อย่างมากก็น่าจะกิโล ผมดึงมาไม่รู้ว่ามีปลาครับ มันติดหญ้าครับ มันตายครับมันติดต้นไหน มันเขาเห็นอยู่ตอนผมมาเกี่ยวเบ็ดครับ เขาก็เกี่ยวเบ็ด พอตกเย็นครับมันเอาอวนเขาเอาอวนมาลอยครับ เอาอวนเอาตักเอากัดเอาอวนมาดักหน้าครับตัดหน้าเบ็ดไป2-3 สายครับ ผมเลยต้องเก็บครับ เหลือไว้แต่ที่ห่างๆครับเหลือไว้ไม่กี่สาย แต่เก็บไปหมดก็เสียดายครับเผื่อมีตัวครับ วันนี้ได้หนึ่งแต้มครับ ไม่อยากยกไปสูงครับไม่ให้เขาดูถ้าเขาเห็นปุ๊บเดี๋ยว นิสัยไม่ดีอย่างนี้ มีการดูเบ็ดอีก คนบ้านผมถ้าว่าเขาลงอวนเขาลงเบ็ดแล้วเขาก็ หลีกเลี่ยงครับไม่ให้มัน การหาปลามันกระทบกันครับ ไม่ใช่ทำอย่างนี้ มีเบ็ดผมอยู่แล้วเขาก็ ร่องมาดักอวนดักหน้า ถ้าเป็นอันนี้ว่าน่าอันตรพานนะครับ ไม่ไหว วันนี้ถ้าไม่หลุดตรงนั้นได้2 แต้มครับ หลุดไปสายครับ พรุ่งนี้ก็ต้องมาดูตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวติดปลามันก็หายทั้งสายทั้งปลา ไม่ใช่นักเลงหาปลา เขาไม่ทำมันแบบนี้ ลงตรงนู้นอีกสาย อวนนะครับถ้าติดต้องเก็บอีก ติดอีกครับพอเวงออกมาแล้ว เฮ้ยไม่ไหวจริงๆ
ฟองลากสายเป็นที่สาย
นี่มันเวียงขึ้นมาบนปลาตกแล้ว เด็กครับ
โอ้ยปลา
แทนที่ว่าเจอเบ็ดเขาเกี่ยวเบ็ดไว้น่าจะหลบไปฝั่งอื่น มันดันไปเบี่ยงเบ็ดเราขึ้นบก ครับได้ตัวครับผมไม่ใหญ่ครับผมล้างไปก่อน พอดี พวกทำไม้ยางครับ มันลอยอวนดักหน้าเบ็ดผมครับมันเอาอวนมา ต้องเบ็ดผมต้องเก็บหลายสายครับ ไม่รู้สึกความเกรงไม่มีความเกรงใจเลยครับผมมากให้ครับ คนทำไม้ยางครับผม กับช่างดูครับผม ช่างดูว่าปลาตัวนี้ครับน้ำหนักครับ น้ำหนักไอ้กิโลครึ่งพอดีครับผม ครับเดี๋ยวตามดูพรุ่งนี้ครับว่าจะได้เพิ่มไหมครับผม จะได้ตัวเพิ่มไหมครับผมครับผม ครับ เช้าวันใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ 7:30ครับผม มาดูเบ็ดกันครับผมว่าจะมีตัวไหมครับตัวนี้ครับจะได้ตัวไหม ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าจะไม่ได้ตัวครับผมเพราะว่าช่วงที่จะมีปลานู้นนะไม่ผมเก็บหมดครับเบ็ดเพราะว่าเขาลอยวนตัดหน้าครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่สายครับลองตามมาดูครับว่า จะมีตัวครับ จะมีตัวไหมครับไม่แน่ครับอาจจะมีตัวก็ได้ ครับตามมาดูครับ ครับ สายเดียวครับเสียวได้ครับดูสายครับ ดูจะตึงอยู่ครับสายครับถ้าหย่อนมันจะเป็นลูกคลื่น ครับเดี๋ยวผมดึงสายก่อนดีกว่าครับ สายมันตึง จะมีตัวไหมครับ น่าจะมีครับเพราะสายอยู่ใต้หญ้าครับ ไม่อยู่นอกครับถ้าอยู่นอกเห็นแพน้ำครับโอ้นั่นอยู่นอกสาย อยู่นู่นครับ อ้าวหลุดน่าจะหลุดครับอ้อตายครับ มาแล้วครับตายมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่น่าจะตายครับไม่ข้องไม่เกี่ยวอะไร มันตายใหม่ๆครับ ตัวยังแข็งเลย ตายครับผมไม่น่าจะตายครับ อยู่ข้างนอกไม่น่าจะตายครับน่าจะขึ้นได้ ขึ้นน้ำไม่ได้มั้ง ไม่น่าจะตายแต่ ดูว่ามันกลืนเข้าไปมันบาดเจ็บ ได้2 แต้มครับ เมื่อวานได้แต้มหนึ่ง หลุดไปแต้มครับเห็น คาตาแล้วสะบัดหลุด เห็นสะบัดอยู่2 ทีครับไปดูหลุดไปแล้ว เมื่อวานเล็บสายตึงๆน่าจะมีตัวแต่ว่าไม่นึกว่ามันจะตายครับเพราะว่ามันอยู่ข้างนอก พออยู่นอกเอ๊ะมันจะมีไม่มีวะ อยู่นอกพอมีปุ๊บไม่น่าจะตายครับ สายเดียวก็เสียวได้ครับ สายสุดท้ายครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับ ไซส์กิโลเศษๆครับ ไซส์กิโลเศษๆครับผม เดี๋ยวไม้ส่งไปก่อนครับผม ถ้าไม่ส่งออกถอดไม่ได้ครับ ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาชั่งกันดูว่าปลาที่ได้ครับ น้ำหนักจะได้เท่าไหร่ครับ ดูมันจะไม่ค่อยเรียบร้อยครับ ติดนานครับผม ชั่งดูครับ ตัวนี้กิโล 8 กรัมกว่าครับผม ครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ บีแฮปปี้เกรทครับ บีสุขแก้วครับ สวัสดีครับ